อะไรเอาไง
เลี้ยงเปล่า
เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวมางวดหน้าเลี้ยงตังค์หมดชอบที่ปากเหี้ยอะไรวะน้ำกรดน้ำกรด จริงเลยจริง ว้า ปากพองมาเลยยอบอกน้ำมีน้ำกรดทำไมน้ำมีน้ำกรดนะมันเรื่องจริง คนแก่ตายหมด นี่เป็นราชินีสิ้นพระชนม์เลยนะ ไม่ดีต่างเลยนะจริงป่ะ ไม่จริงไม่จริงไม่ ตัดไฟพวกเราหมดเลยจะบอกให้ เฮ้ยโอ้
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
โดนไหมโดน โดนดิ
โดนดิ
มาทำก่อนอย่าดึงตึงเลยโดน บอกเลยเดี๋ยวเอาเข้า ทำก่อนทำก่อน ตาทำให้โดนนะ แต่ไปดึงมันตึงนะยอดยอดมั่งนะเรามันกระตุกอ่ะเชือกมันเล็ก ทำให้โดนก่อน โดนบอกแล้วเดี๋ยวต้องเอาเข้ามา วางวางเข้าสมอทำไว้ตาอย่าจะตาจะยกปืนขึ้นมาบนนะ จะให้มันเข้าสมอ ม้วนม้วนง่ายมันตึงง่ายมันบ้านมันเข้าทำไป ใหญ่อยู่นะทิศ
ใหญ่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 
ตาค้ำครับ ค้ำค้ำสายหน่อย
ลุงคำลุง
ตาปืนทำไม่ได้อันตรายเซฟอ่ะ ทำไว้ทำไว้ ทำไว้มันเชือกดอกไอ้ป่ะน่ะ ทิศปล่อยมั่งนะจะเป็นดึงแรงเอาออกมาทำหมดเลยเอาเอาไม่ได้เดี๋ยวค่อยๆ ออกออกยัง มันออกยัง
ตาม
ฮะ
สิบหายเข้าตะหม้อไปแล้วมั้ง
ไม่เข้าไม่เข้าตัวไว้มั่ง ครับมันเชือกใหญ่ซ้ำอีกที ตาค้ำไว้นะ เซฟไปก่อนนะ ไม่ใช่เป็นลั่นใส่เราได้นะอันตรายนะเดี๋ยวให้ดีนะ
ขาด
ฮะฮะกลับไปแล้วอะ
ขาดก็บอก